ต้องคลอดบ่
โอ้แสดงว่า
แต่ว่าฮะมาปั่นเรื่อยกินแน่นี่
มื้ออื่นพุ่นแน่เนาะผัวเราบอกว่า
บ่ได้คลอดตรงมื้อเช้าผัว เอาคือว่ามื้ออื่นเช้า จักนำเพิ่นนะ
เออข้าวแตกนี่หึงบ่อีกหึงบ่จังหน่อยลูกสิออกมา บ่หึงบ่
หึงผู้ลงคนหึง
ผู้ลงครึ่งก็หึง
น้ำน้ำข้าวนั่นชื่อหึงผู้ลงคน
แม่นบ่ อ่าต่อพี่น้องเอ้ย เอ่อมาฮอดเฮือนแน่เนาะ <laughs> อยากกินข้าวพี่น้องเอ้ย ซื้อหน่อไม้มาน้องพ่อพี่น้องให้กับอานา สามีนาเพิ่นอ่า อ่าปอกแกงเนาะ เอาสบายดีนี่เนาะ อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย สบายดี
ต่ำเลย
ได้แล้วบ่เป็นหยังเนาะอ่านั่งคุยคักๆก่อนพี่น้องเอ้ย คือ มื้อนี้เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าทางบ่จิตเองก็มาแต่ เอ่อเฮือนสาวต้าเพิ่นเนาะอ่าเฮือนสาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮือนสาวต้าอ่าเฮือนอ่าน้องปลาแต่ว่าคือมื้อนี้น่ะมาอ่า อ่าอยากกินข้าวเลยเว้ายาก <laughs> เอ่อไปพ้อทั้งอันน่ะสาวต้าเพิ่นเจ็บท้องพี่น้องเอ้ยเนาะเจ็บท้อง เอ่อคือสิคลอดลูกหั้นแหละ ก็เลยอันน่ะพากันถ่ายคลิปแล้วก็แล้วก็บอกทางอ่าทีมงานเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าปรึกษากับทางทีมงานอ่าอ้ายเพิ่นพร้อมอ้ายเพิ่นก็ตอนนี้ก็ อ่าได้พากันลงไปทางโรงหมอแขวงพี่น้องเอ้ย จังไดก็คือว่าเด้อเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยอ่าก่อนอื่นก็กราบสบายดี อ่าสวัสดี เอฟ ซี เบิดทุกคู่สู่คนเนาะอ่า หลายๆคนก็คือสิฮู้ดีพี่น้องเอ้ยว่าตอนนี้ทาง เอ่อน้อง น้องต้าเนาะอ่ากำลัง กำลังไปโรงหมอตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าบ่จิตเองก็ได้ถ่ายตั้งแต่ตอนอยู่ เฮือนเพิ่นเนาะเพราะว่าทางบ่จิตเองบ่ได้ อ่าไปนำเนาะอ่าเนื่องจากว่าเราขี่รถเราขี่รถจักรเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าเราขี่รถจักรอ่าเพิ่นบ่ขี่รถใหญ่หั้นนะ ก็เลยอันน่ะ เอามารอพังเบิ่งอาการอยู่บ้านพี่แหละก็พอดีเด้อพี่น้องเอ้ย ใหม่ๆสดๆร้อนๆเนาะอาการของอ่าน้องต้าเพิ่นตอนนี้ก็ได้ อ่ามาเบิ่งพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งนำกันเนาะอ่า ทางนี้ก็ จังไดก็กราบขอโทษขออภัยนำหลายๆเด้อทางนั้นเนาะ
ขอน้ำใหม่กัน
ปลูกหน่อไม้เฮ็ดกินเด้อ เอออ๋อ
เต็มกะละมังเลยโอ้หนาสิ
เอ้ยเนาะ
มันบ่สุก มันบ่สุก
อืม ไม่ได้คุมอะไรเนาะทำไม
กินค่ะเนาะ
อืม
ไปเด้อพี่น้องเด้อไปต้มน้ำใหม่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โอเคโอเคไปเฮ็ดกินกันเนาะอืม อืมต่อ อันนั้นมาให้กินนะ
ใช่เมียเหรอ
เราใส่เน่เนาะ ให้ใส่เน่ให้ใส่เน่เนาะ เออต่อพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งอาการพี่น้องเอ้ย ของ อ่าล่าสุดเลย
พุ่นพุ่น
อันนี้คืออยู่ในช่องของไอ้ยาวเพิ่นเด้อน้องพ่อพี่น้องตัวนี้
กวงข้างคน กวงอยู่แล้วพอดี เอารถด้วยกระทึกดึกเนาะ
เมารถนำแน่ อืม อืม เอามาขอบใจขอบใจ
พี่น้องเลยเนาะ
อืม
อ่า แตก แตกกดแตกมาเลย เมารถ กุ้งเมารถ
เมารถนำก็มี
พี่น้องเลยเนาะ อ่า ไปสิฮอด ไกเติบมาเนาะ
คือไอ้ยาวเราลงคนหมู่
เป็นโจกลายสูงเติบ
ล่าสุดอ่าล่าสุด
โจกลายสูงเติบพี่น้องเลยเนาะ
สุดๆฮอด
พอดีแหละพอนมตีนเลยแหละเจ้า
อืม
น้อยฮอดเจ้า เอา
อ่า
สบายดีนะพี่น้องเด้อสบาย
อืม ปั่นก่อนพี่น้องเลย
ตายคือเนาะ
เพิ่นว่า
จะไปยังไง
เมื่อก่อนพี่น้อง ตอนไปห้องห้องหมอเนาะ ป้าตัว น้องตาเพิ่นก็นอนไปนำในพี่น้องเมื่อก่อน อ๋อเด้อเพิ่งนี่เพิ่นสิไปห้องหมอนี่เนาะ นอนไปนำพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
น้องอยู่แถวบ้านโคกประวายเลย
ฮะ
ไปแถวบ้านโคกประวายทาง
เอา
นอนไปนำ
เปลี่ยนเปลี่ยนตึกฉุกเฉินแล้วบ่
ยังบ่ฮอดนี่เนาะ มันก่อนพี่น้องเอ้ยมันก่อน
เปลี่ยนใหม่แล้วบ่จังหวะรถปรับปรุงพ่อดูว่าได้แต่คิด
เพราะว่าคือทางมายาเพิ่นเขียนว่าน้ำค่ำ
ฉุกเฉิน
น้ำค่ำแตกเด้พี่น้องเอ้ย
รถ
อ่า น้ำค่ำแตกเด้
ปรับปรุงนี่แหละ
เพิ่นว่า
ปรับปรุง ปิดปรับปรุง
คือสิได้มื้อนี้เพิ่นว่าเนาะอ่าลองลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยรอลุ้นรอชมเบิ่ง อ่ารอลุ้นรอชมเบิ่งตัวนี้ก็อยู่ในรถ ไอ ดี เพิ่นเนาะพ่อพี่น้องตัวนี้ก็ได้ มาเบิ่งนำกันเนาะอืม อ่าตัว ตอนนี้ เอฟ ซี ก็กำลังให้ความสนใจอยู่พี่น้องเอ้ยตัวนี้ก็ได้เนาะนี่เด้ เออ เอานี่นี่นี่เอา เบิ่งกันเลย ย่างก้มก้อยอยู่เนาะพุ่น
ฮอดแล้วพี่น้องเลยเนาะ
เดือนแน่เนาะ
พุ่นพุ่น อ่า
เอาเบิ่งกันพี่น้องเอ้ย
เนี่ยเหรอวะ โกงข้าง
โซมเลยเนาะโซมเข้าอันน่ะโรงพยาบาล
กวงอยู่แล้วพอดี เมารถด้วยกระทึกดึกเนาะ
โรงหมอแขวงพี่น้องเอ้ย
คุณเลิกคุณเลิก
ย่างนำหน้าเลยเนาะแม่ปุ้งเฮาพี่น้อง
ตุ๊กจักอยู่หรอไม่ตุ๊ก พุ่นพุ่นฉุกเฉินอยู่พุ่น ถามเพิ่นเลยนะของเอ่อของคลอด เออ ที่คลอด
ไปห้องฉุกเฉินเลยบ่ห้องคลอดบ่
อ้าววันนั้นก็จะมีเกือบใจเนาะ โอ้ลูกเราปลาเกิดนี่ละ
เบิ่งกันบ่จิตเองก็เบิ่งนำพ่อแม่พี่น้องพร้อมๆกันได้แหละ
ออกไปหาซื้อเอา
อันนี้คือเป็นคลิปล่าสุดเลยเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะคลิปล่าสุดเลยก็ต้องย่างก่อนได้แม่ปุ้งพี่น้องเอ้ย
ไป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  ไปเดี๋ยวขอไปเก็บรถก่อนเด้อ โอเคโอเคโอเคไปให้เพิ่นไปพาเราไปนี่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยว เก็บรถก่อนเดี๋ยวรถตัด โทรศัพท์ไม่ค่อยเด้อ
เออเอา
หน้ารถนะ
ไปเลยพี่น้องเอ้ย
เคคิวเท่าไหร่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ได้คิวที่เท่าไหร่ติ
ไปพูดเลยพูดพูดพูดแม่นแม่นตรงที่ฉุกเฉินเพิ่นจะพูดนะ
เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งนำกันบ่จิตเห็นเห็นอยู่นี่เนาะเห็นอยู่เบิ่งนำพ่อแม่พี่น้องก็เห็นได้
ขอดูพี่ ว่าอยู่ใส่พี่น้องเข้าไปโรงพยาบาลนี่กินยาหึ่มเนาะ
กินยาคุมรถว่าซั่นเนาะเบิ่งดูพี่น้อง
บ่แม่นนะอันนี้แหละตรงไปได้นี่ก่อน
เห็นในยาเพิ่นเขียนว่าน้ำ
อืมอีกคนเนี่ยพี่น้องกันเนาะ
อืม ทางอันน่ะบ่าวโดมเพิ่นก็เป็นห่วงพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจะปั่นไปก่อนพี่น้องจังหน่อยจังหน่อย
ทางน้องโมมีไหมโอ้มาโดดกัน
อ่า
แล้วพี่น้องกันเนาะอ่าบ่เพิ่นยังนั่นอยู่
ไป พาพาเพิ่นไปบ่ได้พี่น้องทางบ่จิตเองก็ได้เนาะกับทางบ่แสนอ่าไปกับพ่อเพิ่น
สิมาฮอดนอนพี่อะไรคือเอาคือเอาเสือไว้จีบ่
อืม พ่อเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยได้ถ่ายอยู่แต่ว่า
นี่แหละพี่น้องเลย
เอ่อเฮาบัดรถจักรเนาะอืมได้ออกมาแล้วพี่น้องเบิ่งดู
อาการในตอนนี้
อาการตอนนี้เป็นจังได
คือแห้งอยู่บ่เดี๋ยวมันเป็นบาดเลยเหรอที่จะบาดเลย
เจ็บที่ได้ไดเนาะ
มาบัดนี้
อาการสาวต้าเพิ่นพี่น้องเอ้ย
อ๋อน้ำปลามาแล้ว
อืมแป๊บหนึงเนาะอ่าแป๊บหนึง
น้ำปลาแตกแล้ว
ได้แล้ว
อ่าเจอแล้วพี่น้องเลย
เจ็บที่เข้ามาได้ไดนี่
เราไหวมาก่อนแถวมุม
เออ
อืมอืมอืมในก็ยาดอกมาฮอดมือหมอเพิ่นแต่ไข้ในดอกว่าเนาะแค่ฮอดมือหมอ
เพิ่นยังอันน่ะแบบอันนั้นอยู่นะ
น้ำข้าวปลาแตกแล้ว
ยัง น้ำนี่นี่เอ้า
เรื่องรับเพิ่น
บ่เฮิงดอกน้ำน้ำน้ำข้าวน้ำข้าวป่าว่าโอ้ยเนาะอันน่ะไอ้ยาเอ้ย
ทางแม่ว่าบ่เฮิงเนาะ
บ่เฮิงพี่น้องมีแต่ว่ารุ่นพี่น้องเอ้ยรุ่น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 เนาะใกล้ได้ได้พี่น้องเอ้ยเบิ่งนี่คือสิแม่นมื้อนี้คักๆเบิ่งนี่ก็ได้เนาะเออโตกินข้าวบ่
มีมีคิวอยู่บ้างไหมครับไปกิน
บ่คำเพิ่นโทรมาบ่เออมันจะเว้านำเฮาเอ
เอาใช่ไปนั่นไปเพิ่นดู
อ มีอันน่ะน้องหมูพี่น้องเอ้ยอ่าน้องหมูเพิ่นก็ไปนำเนาะอ่ามีแม่น้องแวบแหน่ทั้งอ่าแม่เฒ่าน้องอ่าแม่เฒ่าหรือว่าแม่ของอันน่ะสาวต้าเพิ่นเนาะไปนำกันนี่พี่น้องเอ้ยอืม
ในนี่แหละ
ก็ถือว่าพาตัว อ่ารุ่นชมกันอยู่พี่น้องเอ้ย อืม เจ็บเลยพี่น้องเอ้ยอ่าที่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 กันเข้ามาเนาะ เออ ไอ้น่ะกินข้าวแล้วบ่ เออ
ลืมอยู่ก่อนเมื่อยเลย
ก็ขออนุญาตนำ คือคือแม่อ่าน้ำน้ำคือว่าน้ำน้ำข้าวแตกนี่หึงบ่อีกหึงบ่จังหน่อยลูกสิออกมา
บ่เหิงแล้วเนาะ
บ่หึงบ่
หึงผู้ลงคนหึง
ผู้นึงครึ่งก็หึง
คนกับ เหิงเนาะ
น้ำน้ำข้าวนั่นชื่อหึงผู้ลงคนหึง
แม่นบ่
น้ำบ้าน้ำข้าว
น้ำบามันคือ
เออแม่เอ้ยแม่ตีนนะแม่เอ้ยระวังนี่เออ
ข้าวปลา น้ำข้าวปลา
เออ แม่นบ่ บ่หึงบ่ไหนแม่นบ่
คนกับเด็กแต่เช้าบางคนกับจนค่ำยังบ่ไหลเนาะ
บางคนก็บ่หึง เออ
เออบางบางคนก็ออกแล้ว น้ำน้ำออกน้ำข้าวออกแล้วแต่ว่าจนจนค่ำ บางคน
นี่น่ะน้ำข้าวออกแล้วคนก็ออกเลย
แต่ว่าอันนี้เพิ่นเจ็บ ปวดเลยให้คนยังบ่ทันออก
ได้เลย
อ่าสาวต้าอยู่บ้านนาเพกแต่ว่าเดี๋ยวนี้ทีมงานน่ะได้อ่าเอาลงไปห้องหมอแขวงแล้ว
ผมหนองนะ
จังหวะเพราะว่าก็สิ
ดาวบ่
ฮะ
เรื่องว่าดาว
ผู้สาว เออ
ยากไหม
ผู้สาวแน่ก็แม่นแต่ก็เลยลองลองถามเบิ่งว่ามันกูคนบ่หั่นนะ อ่าใน
น้ำน้ำน้ำข้าวปลาแตกแล้ว
อ่ะ น้ำข้าวปลา น้ำข้าวปลาเพิ่นเอิ้นเนาะ
แต่ก็ยังบ่ได้กูไปอันแต่เจ้า
เออ
น้ำละน้ำแตกจนยังเกี่ยวเข่าอยู่
แม่นบ่
สุกอืมบุกสมนะ
มันมันบ่คือกันเนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าความความได้นี่ซัวแม่นบ่
อืมบ่คือกัน
ได้
เอ
แล้วหัง
อ
แล้วใส่มือบุกสม
เอ้ามื้อนี้แหละซะเนาะเบิ่งนี่เนาะ
บางทีกับมะแรงหรือว่าหกเจ็ดโมงแดง
เอ
อืมคนคนกับน้ำอัน
อ เบิ่งหาเบิ่งหามาพี่ดู มาพี่ดู คนน้อยนะ มีคนน้อยอีกนี่เนาะ
หน่อย
จ้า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 อันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
อ่าอ่า
ตัวการ อ่าน้องของอนาน้องสมเพิ่นเอ้าสบายดีเพิ่นแน่เด้อนะ
สบายดี
อันนี้คือแม่ของอนาน้องสมเพิ่นได้นี่ได้ช่วงยามไร่ยามนา ช่วงยามไร่ยามนาแบบ
คนขี้ดื้อ
อ่าก็ที่ว่าเพิ่น
คนขี้ดื้อ
อ่ายากนะเนาะ
คนขี้ดื้อ
อ่าเพิ่นเอาผู้นี้แหละนี่
คนขี้ดื้อกินนะพี่นางกินน้ำแน่
บ่ได้เห็นหอนหน้า ไม่ลำ
เนาะ
บ่ได้บ่ได้ดำนาบ่
หอนหน้า
ไปดำมันให้เอานะ
ไม่ลำหน้า
ดูดูดู
ยางคนเอ้ยยางคนก่อน
มาจะมาจะมา
อืมอ่ะ
หาเบิ่งน้ำกันเนาะ
อืม
คือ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 ผู้นี้เด้ซะ คือผู้นี้นี่น้ำน้ำน้ำข้าวนี่ เอาออกเฮิงเตือบ่บัดนี้
ข้ามข้าวออกแล้วก็คนน้อยออกเลย
เพิ่น เออออกพร้อมกันบางคนก็
ตามเลย
บางคนก็ออกพร้อมกันเออ
เป็นน้ำผู้คนผู้คนก็
อุ้มก่อน
เห็นบ่
ไอ้ยิ้มหวานยิ้มหวาน
ลูกชายโคกนั้นแตกตอน
ยิ้มหวาน
ห้าโมงเช้า
นั่นนางนะ
เที่ยงไล่
นางเป็นอะไร
เออบ่แล้วก็บางเทื่อบางทีมันก็บ่บ่นั่นกันเนาะ
นางเป็นแล้วว่าจิตนะ
อืม อ้าวหัวไปยังน่ะ
หัว
คนน้อยพี่น้องเอ้ย
เออหัว
พอยัง เฮ้ยนี่นะ
เออคนน้อยแล้วหั่น
ฮะ ทุจ้าปลาลุงดู
ทูจ้าไปทูจ้า
ทุจ้า
แม่น
อ
เฮ้ย
ผู้ใดสิดำนาปีนี้ ดำจักคนปีนี้
สองคนนะเปลี่ยน
สองคน
กันลงแล้ว
น้องส้มก็เอาเจอที่ก็เอาน้องเนาะเออ
ไปโรงเรียน
ยามเข้าโรงเรียนได้ใช่บัดนี้อุกแล้วบัด
น้อยน้อยน้อย
ต้องไปเนาะ
บางที่กับบ่ได้เฮียนกับบ่จัก
เออบางที่ไหน ยังเข้าโรงเรียนอยู่นี่เนาะ
ยังนั่งเองมึงเนี่ยยังนั่งเอง
เออนางเองบ่
หัว
อืมอันนี้เนี่ยอุดมสมบูรณ์ดีๆได้พี่น้องเพิ่นกินนมแม่แบบครบเลยเนาะ
ชินผลงามเลย
จังไดบ่คำโทรมาบ่
ไม่ยากนะมันมันบอกตี
บ่ติง
ต้องทำมาตี
มันบ่ติง
โอ้คงเบิ่งรูปเนาะบ่คำบ่ติงเพิ่นว่า เนาะ
ยังบ่ติง
เออ บ่คำเพิ่นโทรมาพี่น้องเอ้ย อืม เออบ่คำ
เอาเลยพี่น้องเลย
สบายดี
เออสบายดีเด้อ
เป็นจังไดเป็นจังไดไปพุ่นน่ะ
เบิ่งบ่
ฮ้อนอากาศฮ้อน
อากาศร้อน
เยอะอยู่พี่ลมเลย
เมื่อคลิปลบสามเมื่อไหร่บอกว่าพี่น้องเพิ่นเด้อ
ใส่พัดลม
เออ เป็นจังไดคือว่าบ่ได้เอาคลิปลง
เน็ตเน็ตเบิดยังไม่ได้เติมใช่ไหม
เออเน็ตเบิดบ่มีเน็ตพี่น้องเอ้ย
สามคลิปบ่ได้เติม
บ่มีเน็ต
บ่ได้
คือทางบ่คำเพิ่นก็บ่มีเงินเติม จงไว้ ก็ถ้าฮอดฮอดเดือน บ่ ก็ก็
เงินเดือนออก
กินแน่
ถ้าเงินเดือนเพิ่นว่า
เดียว
คืออยู่ในกรณีแบบว่าเรื่องเที่ยวเรื่องที่น่ะเฮาบ่มีบัญชีแหละเฮาไปให้หมู่อ่าเติมให้แหละเฮาเกรงใจหมู่นำแน่พี่น้องเอ้ย อ่า แม่นให้หมู่เติมให้หลายเทื่อแล้วเกรงใจ แล้วก็บ่อนเติมเงินน่ะ มันไกลพี่น้องเพิ่นก็ได้ฝากความมาว่าคิดฮอดคิดถึง เอฟ ซี คือเก่าเด้อเพิ่นว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้น่ะเงินเติมเน็ตยังบ่ทันมี
เบิ่งเลย
เออ อ่า สาวสาวปลาเจ้าเคยเห็นอยู่บ่สาวคือแม่นสาวสาวต้าเคยเคยสัมภาษณ์อยู่เนาะแม่นบ่ ยินบ่ล่ะ
ก็ดิ่ง
อืม
ก็ดิ่งไปละ
พุดิงก็อยากบ่วันนี้
สัญญาณเพิ่นพี่น้องเอ้ยกับอีกอย่างแน่แหละเพิ่นก็บ่ได้เอาคลิปลงสองสามมื้อเพราะว่าบ่มีเน็ตเพิ่นก็ได้ อ่านั่นแหละ แหละเนาะเออให้ช่างกันนะ
ให้แล้วบ๊ายบาย
บาย
ไปบ่บ๊ายบายดูบ๊ายบายไปลุงดู
บ๊ายบายไหนบอกหน่อยนะ
บายมือค้างขนมอยู่
มือค่าขนมอยู่ข้าวหยังก็
สุขสันต์
ข้าวสุกสัน
อืม
เออ
ข้าวยัง
ข้าวสุก
ชี้ได้เฮ้ย
ข้าวสุกสัน
ชี้ยังเลย
เออ
เอ้ย
เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ยกา
ทองปุ่งกินเขาไปแล้ว
ใช่
เดี๋ยว
นั่งลงนั่งลง
อืม เป็นจังได๋ซะเคยเคยนั่นอยู่บ่
ไปก่อนเนาะเออบาย
เคยเคยไทยเคยไปหาอยู่บ่สาวต้านะ
นางเด้อฉกมือเด้อ ฉกมือ
ไปหาใช้
สาวต้าเคยสัมภาษณ์อยู่บ่
สาวต้านะ
เออ
ยังบ่เคยจักเทื่อเด้
บ่เคยเนาะโอ้ตอนนี้ก็กำลังรุ่นเบิ่งคลิปเพิ่นน่ะนะล่าสุดว่าเป็นจังไดหั่นนะเพิ่นกำลังคลอดลูกก็สิว่านี่
โอ้
เออเพิ่นลงสวรรค์พุ่นเด้
พี่ก็ได้พาไปจังเนาะ
อ๋อเพิ่นเคยนี่เพิ่นเคยพา
เคยพาเป็นยังไง
พาพามดลูกคนมดลูกคนเดียวเราคนเบ้า
คนเบาบ่
แล้ว
ได้ยากเด้
อันนั้นเพิ่นจึงเขาง่ายเพิ่นจึงปรึกษากันว่าลงไปโรงหมอแขวงรถเรื่องที่แบบไปหันไปนี่แบบพาออกหั้นนะ
เนาะ
ชุดอยู่โอเค
อืมเพราะว่าสุดอยู่แต่โรงหมอแขวง แต่เรา
พาได้ออก
ที่แรกเรานำไปบอกไปเว้าก็บ่ไปเลยบ่อยากไป
ว่าจะได้เกิดเอง
เราอยากเกิดเองแต่เราเอ่อเราย่านเด้
เออเว้นง่ายเด้อพี่น้องเกิดลูก
ย่านได้เนาะ
นั่นแหละพี่น้องเอ้ย
รอดตายได้เกิดลูก
อีดีเด้
เออ
มาประจุ
อ่าคือว่าแน่แหละพี่น้องเอ้ยทางบ่
เคยมีลูกบ่
ท้องตายมือ
ยังบ่เคยมี
อืม
ก็เป็นจังได๋ขายดีอยู่บ่มื้อนี้
ขายดีอยู่
ขายดีอยู่
ไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะ
หรือว่าอากาศเป็นจังได
ทางนี้นะฮ้อนฮ้อนทางนี้ แต่ว่าเป็นจังได๋ซะเดี๋ยวนี้ การงาน
ที่ละฝน
ฝนตกบ่การงานเป็นจังได
การงานเฮ็ดอยู่เฮ็ดไปเรื่อยๆแหละ
ยังไม่ได้เอา
เออเพียงแต่ว่าบ่มีเงินเติมเน็ตก็เลยอะนะบ่ได้เอาคลิปลง
แม่
โอ้ยคิดว่าหายไปซะใดเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
คอยไปดูติดตามหาแหล้ว
โอ้ยเนาะ
เอ๊ะอะไรนั่นแหละบ่ผู้ข่าวผู้ข่าวเลย
ของกินแซ่บๆก็ถ้าแบบว่าสิ้นเดือนได้กินเทื่อนึงเนาะได้ก็เก็บเงินไว้
เออกินแซ่บๆก็ได้กินอยู่
เออ
โดนๆเธอได้กินนะ
ไปซื้อหลายมันบ่มีเงินเนาะ
เออ
เออ
จนไม่ถึงแบบนี้ได้หาเก็บผักผักยากินต้มผักต้มมีไป
โอ้
ต้มไข่
นั่นแหละพี่น้องเอ้ยก็คือสินั่นนี่แหละพี่น้องเบิ่งจากที่บ่จิตเบิ่งคลิปนี่
เดือนเดือนที่
เบิ่งก่อนเด้อแป๊บนึงเนาะอ่าแป๊บนึงเดี๋ยว
ขอเราบ่จัก
เบิ่งก่อนเด้อ แป๊บนึงแป๊บนึงอ่า คือไอดีอันไอ้บุญเอาลงอ่าไอ้ยาวเอาลงนี่คือ ตอนนี้น่ะน้ำน้ำข้าวเนาะน้ำค่ำเนาะน้ำค่ำน้ำค่ำแตกอ่าแต่ว่าพวกนี้เบาเสียงลงนะบัดนี้เนาะอ่าเบาเสียงเนาะแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย รุ่นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
หนึ่งสองสาม
อ่าเบาเสียงเนาะ
เร็ว
ล่าสุดอ่าตอนนี้น้องตา โอ้ยบ่แม่น
ยังค่ะ
อยู่ห้องคลอดเดี๋ยวนี้
ต้องคลอดบ่
โอ้แสดงว่า
แต่ว่ามาปั่นเรื่องกินแน่นี่
กินเบิ่งอยู่อ่ะ
มืออื่นคุณแน่เนาะผัวเราบอกว่า
บ่ได้คลอดตรงมื้อเช้าหัว
เอ้าคือว่ามื้ออื่นเช้า
จักน้ำเพิ่น
เออ
เพิ่นว่ามื้อเช้าพุ่นจังสิได้คลอด
โอ้
เป็นยัง
มื่น
แสดง
มื่นเช้าพุ่น จากที่ในคลิปอนาไอ้ เชียงเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ
ความเอิญคนน้ำคำมันออกแล้วเนาะ
เอ้า จังหวะพี่น้องรุ่นไปน้ำกันเนาะคลิปนี้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
ขนาดเมเชียวน้ำคำออกหน่อยหนึ่งมันก็ยังออก
เออ เอาเอาเอาพี่น้องเอ้ยคือสิประมาณนี้แหละบัดนี้ก็ได้ฮู้เรื่องฮู้ราวเลยล่ะ
โดย
เดี๋ยวบ่จิตเองสิกินข้าวแล้วเพราะว่าหนึ่งมากะเบิ่ง หิวข้าวแล้ว
ชี้หูชี้ตา
มีแต่ว่า เดี๋ยวสิได้จบคลิปเนาะพ่อพี่น้องเนาะจบคลิปแล้วก็สินะ อ่าเบิ่งอ่าคลิปของอ้ายเพิ่นต่ออ่าพบกันกับทาง เอฟ ซี แหละแต่ว่าคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เข้ามาเป็นกำลังใจให้ในเด้อเนาะพ่อพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีคลอดง่ายคลอดดีอ่าไว้เด้อสาวตาเด้อเนาะโอเคพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้เนาะโอเค